แนวทางการต่อสู้ Raise Gate Rank S ในการเจอหัวหน้าฮอกกอบบิน สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Solo Leveling:ARISE และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ FANPAGE PowerPay หรือแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางในการต่อสู้ Raise Gate Rank S นะครับ ที่เราจะเจอหัวหน้าฮอกกอบบินใน Raise Gate นี้ของรางวัลที่เรามีโอกาสได้รับเนี่ย ซึ่งจะมีโอกาสได้รับอุปกรณ์ถึงสีม่วงเลเวล 50 เลยนะ ถ้าเราดวงดี และยังมีของอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่องรอยของเงา พลังห้วงลึก เศษเสี้ยวห้วงลึก สัญลักษณ์แห่งเวลาอะไรพวกนี้ ถ้าจะเอาง่ายหน่อยอาจจะต้องไปปลดล็อกรายเดือน เพราะจะทำให้เราเนี่ยกวาดล้างเกรดระดับ A ขึ้นไปได้ ถ้าใครไม่มีบัตรรายเดือนเราก็ต้องเข้าไปสู้เอง ซึ่งเกรด rank S เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งเกรดที่ค่อนข้างยากพอสมควรเลยนะครับ อาวุธธาตุที่แนะนำถ้ามีธาตุแสงจะง่ายหน่อย เพราะว่าบอสจะได้รับ damage 150%เมื่อโจมตีธาตุแสงเข้าเป้า เราอาจจะใช้เป็นธนูคู่กับดาบแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าไม่ก็ใช้อาวุธตามมีตามเกิดเร่ง damage ที่เราสามารถทำได้ แล้วก็เราควรต้องเก็บ skill ultimate ไว้ถึงในช่วง wave บอส ถ้าไม่เก็บไว้เราก็อาจจะต้องมี damage ต้องมี skill เก็บไว้เพื่อปิดถังระเบิด นั่นแหละข้อควรที่ต้องระวังนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ถ้าเพื่อนๆจะ auto auto ได้นะครับ แต่แนะนำเป็น auto แบบ semi เราต้องกด skill เอง การสู้ด่านนี้เขาจะมีอยู่ 3 ช่วงด้วยกันนะครับ ช่วงแรกกับ 2 ช่วงเนี่ยเขาจะให้เราตี monster แบบนี้นะครับ ช่วงที่3เนี่ยจะมี monster ที่มีบอสมาด้วย แต่จะเป็นบอสแบบมินิ มีเลือดค่อนข้างเยอะ พยายามที่เราจะต้องเลี้ยงเลือดไว้ ถ้ามี hunter ที่ช่วยเปิดเกราะด้วยก็จะดีมากนะครับ หรือจะเป็น hunter ที่สามารถ heal ได้นะครับ อันนั้นนะถือว่าดีเลยก็เปิด semi ติดไว้นะครับ ให้เขาตี อย่าลืมใช้งาน skill ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าจังหวะไหนหลบได้ก็หลบเขาไว้นะครับ พยายามเลี้ยงเลือดให้เต็มหลอด หรือไม่เต็มหลอดอยู่ประมาณสัก 70%นะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราไปเจอบอสใช่ไหมเขาก็จะมีพวกเนี่ยระเบิดตกนะครับ เราต้องอาศัยจังหวะหลบให้ดี อย่าไปเสียเลือดพวกตรงนี้ แล้วก็ดูเวลาสักนิดสักหน่อยนะครับ บางทีอาจจะไม่เพียงพอ เรียกได้ว่าเกรดระดับ S เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งความท้าทาย ที่ยากเอาเรื่องเลยนะ มาถึงช่วงที่ 3 นะครับ มันจะมีตัวนี่เลยตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ตรงนี้ ก็มาตีฮอกกอบบิน skill ก็กดเองไปก่อนนะครับ เพราะเราตั้งแบบ semi ulti เราจะไม่ให้เขาใช้เนาะโอเค หยุดเวลาสักนิดนึง ปาดแล้วเปลี่ยน 5,000 ไม่รู้ไหวหรือเปล่านะ จะรอ ลง hunter ตัวเปิดเกาะมา แล้วก็แทงหลังไปทีหนึ่ง ไปครับ จบ ตีเสา ดาบเหมยแพ้ทางด่านนี้ เพราะว่าเป็นธาตุมืดนะครับ บอสตัวนี้ค่อนข้างป่วนนะครับให้เราสังเกตที่ตาของเขา แล้วก็การกระทำแบบนี้นะครับ ถ้าเขาพุ่งเนี่ยเขาก็จะมีพวกปล่อยระเบิดมาด้วย ซึ่งความเสียหายก็จะสร้างได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ก็จะมีช่วงเวลาให้เราเนี่ยทำ damage ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่อาจจะต้องหลบลูกระเบิดแล้วก็ skill แบบปกติพวกนี้ พยายามเก็บเลือดไว้หลังจากที่มีขึ้นตัวหนังสือสีแดงอ่ะเราต้องรีบทำลายตรงเนี้ย ผมก็เลยแนะนำให้เก็บ ultimate เวลา5วิ ถ้า skill ของเราไม่แรงมากพอนะครับมันก็จะปิดไม่ได้ ถังพวกนี้นะครับเราจะเสียไปเลย1ชีวิตต่อให้เลือดเยอะขนาดไหนก็ตาม แล้วก็จะมี ตัวหนังสือสีแดงกลางจออีก skill หนึ่งด้วยนะครับ เป็น skill ที่ค่อนข้างเดือดนั่นก็คือยิงพลุ อาศัยหลบบ่อยๆเข้าไว้ผมว่าช่วยได้อยู่ ปาดเข้าไปก่อนหนึ่งที่ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จุดดอกไม้ไฟ หยุดเวลาไปครับแล้วก็ต่อยปุ๊บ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  ถ้ามี2ชีวิตก็จะค่อนข้างง่ายหน่อยนะ แต่เอาจริง มันก็ไม่ง่ายเสมอไปนะเกรดระดับ S <laughs> บอกเลย เบรกเรียบร้อยโอเคเจาะหลัง มาอีกแล้วครับถัง เนี่ยเห็นไหม ถ้า damage ของเราไม่มากพอ ก็ต้องเก็บ skill ไว้ หรืออื่นๆส่วนของที่ drop มันก็จะสุ่มถ้าเราดวงดีก็อาจจะได้ artifact level 50 สีม่วงแต่นี่ดวงไม่ดีนะครับเกรดระดับความยากก็จะขึ้นอยู่กับค่าพลังในช่วงนั้นๆที่เราถึงในกรณีที่เราสู้เกรดไม่ไหวนะครับเราอาจจะลดระดับลงมาก็ได้แต่ถ้า red gauge สีแดงระดับ A หรือระดับ B เนี่ยจะค่อนข้างง่ายมากกว่านี้ผมว่าระดับ S ยากอยู่ส่วนใหญ่จะ auto ไม่ค่อยไหวนะครับถ้าเราสู้ระดับใกล้เคียงกันนะสู้เสร็จเราก็รีเกรดอันนี้เจอเกรดม่วง rank A พวกเกรดแตกส่วนมากเอาไว้ฟาร์มหาลูกบาศก์ส่วนชุดก็มีโอกาสที่เราจะได้รับด้วยเช่นกันนะครับจริงๆมันก็จะขึ้นอยู่กับระดับขั้นของเกรดที่เราเจอแต่เกรดพวกนี้เราสามารถ auto ได้พวกเกรดแตกอย่างเงี้ยเวลาเราไปถึงบอสใช่ไหม hunter ก็จะมาช่วยต่อสู้ด้วยได้ด้วยนะครับเกรดพวกนี้ก็เลยจะง่ายมากกว่าเกรดแดงหรือ red gauge นะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีความเห็นยังไงนะฮะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับยังไงสำหรับ part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับเนี่ยครับ hunter ที่เรามีอยู่ก็จะถูกลงมา และช่วยในการต่อสู้ ต่อให้บอสจะเก่งแค่ไหน การเบรกเกาะหรือ เลือกตัวละครลงเนี่ยก็จะง่ายมากๆ แป๊บเดียวช่วยกันลุมถึง